เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วที่ญี่ปุ่นสำหรับ Honda HRV 2021 ที่ดูตัวถังรถใหญ่ขึ้น พร้อมดีไซน์ที่ดูปราดเปรียวดุดัน มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริด eHEV และเทคโนโลยี Honda Sensing เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด มาดูดีไซน์ภายนอก รูปลักษณ์ภายนอกของ Honda HRV 2021 ยังคงผสมผสานความเป็นรถยนต์คูเป้ แต่มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์จากโฉมเดิมอย่างชัดเจน เพิ่มเหลี่ยมมุมและเส้นสายที่ดูแข็งแกร่งกว่าเดิม กระจังหน้าเป็นแบบใหม่ที่มาพร้อมกับโคมไฟหน้า LED และไฟ Daytime Running Light แบบ LED ที่ดูเพรียวและทันสมัย รวมไปถึงไฟตัดหมอกและกันชนที่ดูดุดันและสปอร์ตมากขึ้นอีกเช่นกันค่ะ ภายในห้องโดยสารของ Honda HRV 2021 มีการปรับเปลี่ยนไม่น้อยเลยเช่นกันค่ะ ไล่ตั้งแต่ส่วนด้านหน้าซึ่งเป็นแผงเครื่องปรับอากาศ ของฝั่งผู้โดยสารยังเป็นแบบยาวทอดตลอดแนวคอนโซล แต่มีปุ่มปรับเป็นแบบใหม่ หน้าจอทัชสกรีนเปลี่ยนเป็นแบบลอยขนาด 7 นิ้ว ไม่ได้ฝังอยู่กับคอนโซลเหมือนที่เผยให้เห็นในทีเซอร์ก่อนหน้านี้ ทำงานร่วมกับระบบ Honda Connect รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงมี Wireless Charging มาให้อีกด้วยค่ะ และหลังจาก Honda HRV 2021 ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ก็ยังมีรายละเอียดอื่น ๆ ที่ยังต้องรอติดตามกันต่อไปอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคา และรายละเอียดสเปคฟีเจอร์ต่างๆ และที่สำคัญก็คือ New Honda HRV จะได้มาเปิดตัวในไทยภายในปีนี้หรือไม่ ราคาหรือสเปคจะเป็นยังไง เพื่อนๆก็รอติดตามกันนะคะ